อื้อหือ อื้อ ครับสวัสดีครับทุกคนครับหลังจากที่ ได้ห่างหายไปนานนะครับไม่ได้ทำคลิปวันนี้มาในเมนูไก่ใต้น้ำ นะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะ มันไม่ว่าง แต่ว่า เอฟ ซี บอกว่า ช่องมั่วไปทั่วหายไปไหน อยากให้ทำอะไรให้กินโชว์หน่อย มีคอมเมนต์มาบอกว่า ให้ทำไก่ใต้น้ำผมก็เลยจัดให้เลยครับไก่ใต้น้ำ โอ้ยแหว่งแหว่ง เนื้อเปื่อยมาก นะครับมาเลยครับ จัดครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิม คำใหญ่ๆเน้นๆ ไม่ต้องพูดมาก งัดครับ นี่แหละควันออกเลยเห็นไหม อื้อหือ อื้อ ขาไก่ชิ้นโตนี้คำนี้เพื่อพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ เนื้อมันนุ่มมากครับละลายในลิ้นเลย จุบน้ำนิดหน่อย น้ำนัวนัวนัวมาก นะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานก็มี เอฟ ซี ถามหาเลยบอกหายไปไหนทำไมไม่ทำคลิปสักที จัดให้แล้วนะครับ เปิดเมนูแรกในรอบหนึ่งเดือนที่ห่างหายไป ไก่ใต้น้ำ กลมกล่อมมากพี่น้องเอ้ย มามาครับ เดี๋ยวว่าหลายหยัดหยัดอย่างเดียว อือหือ สูตรนี้ใส่มันฝรั่งเลยนะ มันฝรั่งมันจะทำให้น้ำซุปหอมกลมกล่อม มาครับพี่น้องมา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  แซ่บๆเหมือนกันครับ อร่อยจริงๆขอบอก ต้องลองไปทำแล้วนะ ดู ความฟิน อืม อือเข้าตาเลย เด็ดมาก คำใหญ่ๆเพื่อพี่น้อง พูดแล้วก็งัด พอแล้วครับเดี๋ยวกินโชว์แค่นี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า อันนี้จะไม่ตัดต่อเลย ไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปจัดการให้หมด ไปครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องมั่วไปทั่ว Channel ขอบคุณครับ